โอ้ปลาในครับ ผมว่า มี10 โลอ่ะ โดนอีกแล้วนะครับ นะครับมาถึงเหมือนกัน เอาละเว้ยเอาละเว้ย
โอ้ยมาแล้วมันชาร์จเลยอ่ะปล่อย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 
อุ้ย สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนะนักตกปลาทุกท่านนะครับกลับมาพบกันครับ Spin Fishing ครับ วันนี้เรามาตกปลากันนอกสถานที่อีกแล้วนะครับวันนี้เรามากันที่จังหวัดน่านนะครับมาไกลเลยนะครับแล้วก็นี่น่าจะเป็นแมตช์ส่งท้ายปีอีกแมตช์หนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ทันลงคลิปหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่มานะครับบ่อตกปลาที่นี่นะครับบ่อตกปลา เอิร์ธนะครับ Fishing Park นะครับ พอดีผมหาข้อมูลจะตกปลานะครับมาแล้วก็อยากตกปลานะครับแต่ว่าบ่อที่นี่นะครับที่ดูนะเห็นเขาบอกว่ามันมีเทพานะครับ ผมนี่ยังไม่เคยตกได้เลยนะเทพานะครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปบ่อที่เขามีพวกเทพาด้วยนะเพราะตอนอยู่ในกรุงเทพมันส่วนมากมันจะเป็นพวกบึกพวกสวายนะ ลองดูกันนะครับก็เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่นะครับแล้วก็วันนี้มากับนะ The Fishing Line นะครับผู้ชายสายงัดนะครับอยู่ด้านหลังนะ ลองดูกันครับแล้วเดี๋ยววันนี้จะว่าจะใช้คันจิกเลยนะครับนะ ก็ยังไม่รู้เลยครับนะว่ายังไงนะครับแล้วเดี๋ยวว่าจะตกสปิวด้วยนะครับหาเสบียงกลับไปกินนะครับ <coughs> เดี๋ยวขอเล่ากับคันเบ็ดก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับ
ค่อยถ่าย <laughs> คุยค่อยไว้ฟัง
ครับครับครับ
มันยาวมันยาวคือเงี้ย
อ๋อยาวเลย
เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นบ่อแข่ง
ครับ
แข่งก็คือเมื่อก่อนจากเดือนละ2 ครั้งเหลือเดือนละครั้ง
อ่า
เพราะนั้นปลามจะกินจัดมากที่เนี่ยสวายพูดถึงสวายนะถ้าไม่นับไซส์นะ
ครับ ครับ
ไม่ต้องวางเบ็ด
ครับ
อ๋อตีปุ๊บ
ก็นับ 1 ถึง 10 เนี่ยกินเลย
ปั๊บปั๊บเลย โอ้
อืม
แต่ว่าไม่ฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เพราะว่าคืออย่างนี้ ถ้าดูหน้าร้านจะเห็นว่าผมไม่อนุญาตให้เอาปลาสวายออก
ครับ
อ๋อครับ
เพราะนั้นปลาสวายนี่ยืนยันว่าไม่ได้ออกไปไหน
ครับยังอยู่
ฮะแต่ว่าตอนนี้เห็นรอยเต็มเลยเดี๋ยวสักพักแดดร้อนๆจะเห็น
อื
ลอยเต็มเลยไม่กิน ใช่ฮะแล้วมันเข้าฝูง
เหมือนปลาแปลกแปลกมา
ใช่แปลกถิ่นมาใช่แล้วมันคือปกติมันจะกินตัวใครตัวมันไง
อ่ามันก็เลยกิน ใช่
แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันจะต้อนเข้าตามเวิ้งเนี่ย
อ่า
แล้วก็กิน
ครับ
ปลาสวาย
ครับ
ฮะผมก็เลยเอาตัวใหญ่ออก
A few moments later.
เมื่อกี้น่าจะเป็นน้าเจ้าของบ่อนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะว่า ก็ไม่รู้นะเจ้าของบ่อก็มาแนะนำจริงๆปลาเทพาเขาแนะนำให้ใช้เป็นลูกปลานะครับ เกี่ยวแล้วตีแป๊บเดียวนะครับนะผมว่าธรรมชาติของปลาเทพามันเป็นปลาล่าเหยื่อนะ แต่ว่าจริงๆอะบ่อเนี่ยเขาเลี้ยงด้วยขนมปังนะครับเมื่อกี้เขาบอกว่ากล้วยมันก็กินนะ แต่มีปลาบึกด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกปลาตะปิ๋วปลาแรดปลาอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้ฟังเยอะแยะเลยนะครับ ต้องขอบพระคุณทางน้ามากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะครับ
คิดดีมาก ฝั่งนู้นก็ทำบ่อนไก่ เอาไม้สักต้น เขาทำเป็นแปดเหลี่ยมนะฮะ
ครับ
ไม้สัก ที่ทุกต้นจะมีง่ามขึ้นข้างบน
อืม
เอาง่ามขึ้นอย่างนี้
ครับ
ทุกต้นเลยนะแปดต้น
อืม
แล้วก็ พอทำเป็นแปดเหลี่ยมแล้วจะยิงขึ้นไปให้เป็นโดมเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้ง่ามคว่ำลง
อืม แล้วก็ชนกัน
ใช่ฮะแล้วตัวไม้ง่าม
ปลานิ่น
โอ้โหเหี้ยลูก
ลูกบัวลูกปลา
ครับเฮ้ยปลาเลยเนี่ยโอ้
ปลาหมอป่ะปลาหมอ
เฮ้ยปลาหมอนี่หว่า
ปลาหมอใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเชี่ยปลาหมอมา เฮ้ยปลานิน
ปลาหมอ
ปลานิน
ปลาหมอพี่เหรอปลาหมอ
ปลานิน
A few moments later.
ตอนนี้เราย้ายมานั่งตรงนี้นะครับพอดีเมื่อกี้นั่งสปิวตรงนั้นนะครับ มันร้อนนะแต่ว่ามุมตรงนั้นมันดีนะครับ มันใกล้ตรงศาลาตรงที่เราเห็นนะครับศาลาตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวตกตรงนี้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันสปิวซึ่งมันจะล่มนิดนึงนะครับโอเค โอ้
โอ้ปลาใน
อ๋ออะไรนะ ปุ้ยเหรอ
ปลาปุ้มปุ้ยครับ ลากขึ้นเหรอ
จะตกน้ำไหม ใหญ่ยิ่งหาย มันตกน้ำเลย
ลากมาจอน
เดี๋ยวแป๊บกูจะลากมันเข้ามา1 2 3
เข้าเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บ
จะหลุดไหมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่หายใหญ่จ้า ตัวจะดีดมาก
มันไม่เข้าอ่ะไม่พอทำไงนะ จับมันได้ไหมเนี่ย
มาเลย
ลากมึงลากขึ้นตรงๆได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บ
มันเข้าสวิงไม่พอ
มาแล้ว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 จับมือไปจับปากเลยจับพี่เลย
นะ
น่าจะเป็นโอ้โหปลาในครับ ผมว่า มี10 โลอ่ะ โอ้ สุดเกิน มาแล้วครับบ่อเอิญนะครับ บ่อเอิร์ธนะฟิชชิ่งนะครับจังหวัดน่านนะครับมาถึงแล้วนะครับ โคตรสุดเลยนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นปุ้มปุ้ยหรือว่าปลาในนะครับโคตรใหญ่อ่ะ โอ้ไม่ไหวนะครับ นะ The Fishing Line นะครับโดนแล้วนะครับ ขึ้นได้ไหมแป๊บนึงเอา ตามไปดูก่อนนะครับ
โอ้โหหรืออะไร
โอ้โหเปล่าวะ
กระโห้นะ โอ้ไฮป่ะ กระโห้นะ โอ้ไฮมันก็แหมันยัง นี่ก็โห้อะไรอ่ะ มันผสมอ่ะ
โดนแล้ว
โอ้โห
โดนแล้วนะครับ มาถึงอีกคนนึงแล้วนะครับ
โอ้โห
โดนอีกแล้วนะครับ
โอ้ นะครับ
มาถึงเหมือนกัน โอเค ครับตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:15แล้วนะครับแล้วก็พอดี เจ้าของบ่อนะครับนะได้ไปลูกชายเจ้าของบ่อนะครับน้องเอิร์ธนะครับชื่อเดียวกับบ่อเลยนะครับเดี๋ยวเขาจะพาไปเล่นเทพานะครับเขาบอกว่าเขามีทีเด็ด แอบซ่อนอยู่นะครับที่นี่นะครับเดี๋ยวเขาจะพาไปตกเทพานะครับ แล้วก็ที่คุยนะครับเทพามันต้องใช้เป็นเหยื่อสดนะครับ แล้วก็เขาตอนแรกเขาแนะนำช็อค60นะแต่ผมไม่มีนะผมมีช็อค50ไม่งั้นก็ PE 100เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะใช้ช็อค50นะครับเดี๋ยวขอเวลาเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก่อนดีกว่านะครับเขาแนะนำให้มัดเป็นแบบเหมือนสองขอนะครับ เดี๋ยวจะเกี่ยวน่าจะเกี่ยวปากกับเกี่ยวหางเกี่ยวท้ายมาหรือเปล่านะครับ ขอเตรียมคันเบ็ดก่อนดีกว่านะครับนะแต่ว่าเมื่อเช้าเรามาตกกันน่าจะมาถึงประมาณสักกี่โมงสัก10 โมง
4 โมง 10 โมง10 โมง
10 โมงประมาณ10 โมงเกือบ10 โมงครึ่งนะครับกว่าจะลงเบ็ดนะครับ ก็สปิวไปมันก็โดนพวกปลาหมอนะปลาเล็กๆนะครับ แล้วก็มีโดนปลาในไปนะครับหรือว่าปุ้มปุยนะไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับเป็นขนมปังหน้าดินนะครับแล้วก็มี เสียงกิ้งกังกิ้งกังอะไรก็แต่ปลาก็ไม่ล่านะครับแล้วก็บ่อนี้ครับที่เห็นนะก็ลอยหัวนะครับปลาดำๆแต่ก็ไม่กินนะ แล้วก็มีนะเดี๋ยวฟิชชิ่งไลน์ตกไปนะครับทุ่นลอยนะครับมันก็กินนะครับโดนกระโห้ไม่รู้กระโห้อะไรเหมือนกันนะครับหน้าตาแปลกๆนะแต่ยี่สกก็ไม่ยาวนะครับป้อมๆเหมือนปลาพันธุ์ผสมเลยนะครับ
โม่อินเดียหรือเปล่า แต่เจ้าของบอกมายืนยันว่ากระโปง
เดี๋ยวเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวจะขึ้นไปเล่นเดี๋ยวลองไปเล่นเทพาดูนะครับเจ้าของบ่อจะพาไปนะ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ชุดใส่หน้านะครับสองขอนะครับผมทำเหมือนตกสปิวนะครับ แต่ว่าผมใช้ shock lead เลยนะครับ50 ปอนด์นะครับพอดีมันมีแค่50 ปอนด์นะครับ เห็นน้องก็บอกก็แนะนำ60ด้วยนะแต่ผมใส่แม่งนี่แหละ50นี่นะครับนะแต่ของน้า The Fishing Line นะครับก็เล่น PE นะแต่เป็น PE 100นะครับ ผมเกี่ยวแล้วผมเป็นทรงนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเกี่ยวปลานะครับประมาณนี้ พอเกี่ยวปลาแล้วก็ลองวัดดูนะครับ แต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าตรงนี้มันผมมาจากทางนาน้อยนะครับตรงนี้มันผ่านทางสนามบินมาตรงนี้จริงๆต้องเรียกว่าพื้นที่อะไรอ่ะ
มันจะไปทางอำเภอสันติสุขอ่ะ
ไปทางอำเภอสันติสุขนะครับก็คนในพื้นที่ผมว่าน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับแต่เราคนนอกพื้นที่นะครับ research ในพวก Google Map มานะครับมันมีบ่อตกปลาอยู่แถวนี้นะก็เลยมานะครับ ผมบอกมีเทพามีอะไรด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอเวลาประมาณ4 โมงนะเดี๋ยวน้องเอิร์ธนะครับก็จะพาไปขึ้นไปตก ไปที่ไฮไลท์ของเขานะครับ บ่อลับบ่อลับ ไม่มันเหมือนแบบสวนอาหารอะ นี่เมื่อกี้กูไปตกตรงนี้เนี่ยมันเป็นเวิร์กเข้าไปเนี่ย โอ้ อยู่ด้วยคน <laughs> เกษียณแล้วขออยู่ด้วยคน อยู่เล็กๆก็ได้นะขออยู่ด้วยคน เนี่ยบอกเฮ้ยถ่ายยังให้โชดทำแบบเนี้ย ทำบ่อแบบนี้
ครับช่วงนี้กำลังเริ่ม
นี่เห็นบอกมีเมลอนขายด้วยใช่ไหมครับ ขายไงครับ
โลละ100 บาท
เดี๋ยวซื้อไปเดี๋ยวว่าจะซื้อไปด้วย ดีลูกชอบอยากกินอยู่พอดี
ปลอดสาร
ใช่ใช่อยากกินเขาชอบกินเมลอน
เจ้าของวางแผนไว้เรื่องไว้นะครับ แล้วก็ทำเป็นบ่อ
นี่อะไรปลาแรดปะเนี่ย
เมื่อก่อนเขาอาจจะ ลาลอย
ไหน
นะ
นั่นไง
ได้ครับ ปึ๊บทะลุเอาขอทะลุเลย
จมูกกับจมูกเหรอครับ
ใช่ครับเอาเกี่ยวเขานี่ทะลุออกรูนี้ นี่มันแข็งแรงครับ
อืม
ขอหนึ่งเกี่ยวข้างหลัง ทะลุ ได้จมูก
แล้วก็เนี่ยครับ
มานี่
ทะลุแล้วก็ทะลุมาฝั่งนี้
เดี๋ยวพลิกใหม่
อย่างนี้ป่ะ
โอเคมาให้เลย
โอเคครับตอนนี้เรามาถึงหมายรับแล้วนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วก็เหยื่อนี่นะครับ น้องเอิร์ธนะครับเขาเกี่ยวให้แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะครับ ลองตีเทพาดูนะ ว่าจะได้เรื่องไหมนะครับ เอาละเว้ยเอาละเว้ย
มาแล้วโอ้ยมาแล้วมันชาร์จเลยอ่ะปล่อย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 
อุ้ย
เล่นเลยปล่อยเลย
ปล่อยไม่ทัน
อุ้ยหลุด
ปล่อยลืมบอกไปปล่อยอันนี้นะครับ
ปล่อยมันวิ่งก่อน
อ๋อเหรอครับ
ต้องปล่อยส่งสายหน่อยนึง
ลืม เอา
เราส่งสายปล่อยจังหวะมันให้มันเหยื่อเข้าหน่อยนึง
โอ้มันคาบ
แล้วตะขอมันเป็นเบอร์เล็กไง
อ๋อต้องให้
มันไม่โดน
มันขย่ำเหยื่อก่อนจังหวะสอง
ใช่ครับมันเรามัน รอบแรกมันแค่คาบไปเฉย
เอาละครับประสบการณ์
หมายแรกเลยนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โห พลาดเลยเสียโอกาสเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเรามาตกปลากันที่บ่อตกปลาบ่อเอิร์ธนะครับเอิร์ธ ฟิชชิ่งปาร์คนะครับก็ต้องบอกว่าบ่อสวยนะครับ แล้วก็สนุก ค่อนข้างสนุกนะผมว่านะมาแล้วก็
น้อยนะฮะเนี่ย
ปลาก็ใหญ่ๆนะครับ
น้ำขึ้นมาอีก
ก็สนุกกันแหละครับ มาครั้งแรกนะต้องถือว่าประทับใจนะครับ ค่าคันที่นี่ก็50 บาทเองนะครับ มีเทพามีอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครแบบผมว่าใครถ้าใครมือเซียนนะพวกล่าเทพานะก็น่ามานะน่ามาลองนะครับ
ข้างล่างสองเท่า
แต่ว่าวันนี้นะครับก็ต้องถือว่าพลาดโอกาสไปนะครับ
แต่ว่ามันไม่
สำหรับผมนะ แต่ว่าก็ได้ตัวนะครับ ได้ปลาในได้ปุ้มปุ้ยไปนะครับ
เห็นบนนี้ก็คือไม่มีน้ำเลยไง
แล้วก็ตอนนี้ก็ใกล้จะ5 โมงแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็ตี
ด้านนี้เนี่ยก็ต้องคิดดูว่าห้วย
<laughs> เป็นเหยื่อสดไว้นะครับ แต่ว่าปลามันฉวยไปครั้งแรกแล้วมันว่ายหนีมันว่ายไปเลยนะครับ ผมไม่รู้นะผมก็พลาดโอกาส
ไม่ได้ล้นนะ
ตรงนี้ไปนะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ
แต่หมายถึงว่าถ้าดูร่องห้วยมันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามัน
ร่อง
ถึงเวลา5 โมงเย็นแล้วมันก็คงต้องกลับแล้วนะครับ ก็ถ้าชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องด้วยนะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุก subscribe เลยนะครับ ที่กดติดตามรับชมรับฟังนะครับ แต่ลองดูครับถึง5 โมงนะถ้าไม่ได้ก็คงอาจต้องยอมนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมอาจจะต้องขอตัวลาทางพี่ๆนาๆไปก่อนเลยละกันนะครับ คลิปนี้ถ้ามีความผิดพลาดอะไรยังไงประการใดอะไรไงผมขออภัยทางพี่ๆนาๆไว้ด้วยนะที่นี้ด้วยละกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นผมอาจจะต้องขอตัวลาทางพี่ๆนาๆไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะครับแต่ไปดูนะครับว่าเราจะไปตกปลากันที่ไหนต่อนะครับต้องบอกว่าเป็นคลิปส่งท้ายปีนะ66นะครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาทางพี่ๆนาๆไปก่อนเลยละกันนะครับ ไว้พบกันใหม่ปีหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ